ผมเจ็บเลยแหละ
อ
ครับ
ืมเอ๊ะคำพูดนี้คมคายมากเลยผู้ชมครับ
<laughs>
ถ้าเรารีบนะผู้ชมครับเวลาล้มมันล้มเจ็บเนาะแต่ถ้าเราค่อยๆเดินเนี่ยถึงมันล้มมันยังทรงตัวได้ใช่ไหม
เออ ครับ ครับ ใช่ใช่
คุณอาจบอะไร
อาหารอาหารเวลาเราใส่ปุ๊บวัวมันจะเข้าคอกเลยเองเลยโดยอัตโนมัติเลยครับ
คือเมื่อก่อนเนี่ยเราไม่ได้มีอาหารให้วัว
ครับครับ
เข้าคอกยากมาก
เข้าคอกยาก เข้าคอกยากมากครับ
อืม แล้วพอเรามีอาหารปุ๊บ
ครับ
เป็นยังไงครับทีนี้
เหมือนเหมือนแรงจูงใจอ่ะ <laughs>
โอ้ <laughs> ทำไมถึงว่างั้นครับคุณอา
ก็ตอนเช้ามาก็จะจะเช็ดเช็ดเช็ดให้เขาหน่อย
เช็ดตรงที่เป็นแผล
ครับเช็ดตามตัวนะครับ
เอาอะไรเช็ดครับคุณอา
ก็ก็น้ำธรรมดากับใบใบสาบเสือนะครับ
น้ำธรรมดาใบสาบเสือ
ครับ
นี่ก็เป็น บรรยากาศนะครับผู้ชมครับ คอกวัว บ้านๆ อยู่ท่ามกลางทุ่งนาเลยนะครับวันนี้เรา มาถ่ายทำกันที่ทุ่งนาเลยผู้ชมครับ บริเวณด้านนู้นคือแปลงหญ้านะผู้ชมครับนู่นไกลๆนู่นนะครับ ด้านซ้ายมือนี้ก็จะเป็น คอกวัว ตอนนี้เจ้าของวัวก็กำลังไล่วัวเข้าคอก ให้วัวกินน้ำอยู่นะผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับเจ้าของวัวนะครับ มาดูแนวคิดวิธีการเลี้ยงวัวนะผู้ชมครับว่า เขาจะมีแนวคิดวิธีการเลี้ยงวัวยังไงครับสวัสดีครับคุณอา
สวัสดีครับ
ที่นี่ที่ไหนครับ
บ้านใหม่หมู่เจ็ดตำบลสำโรงอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ครับ
คุณอามีเบอร์โทรไหมครับ
ศูนย์แปดแปด เจ็ดสามห้า สี่เจ็ดเจ็ดเก้า ครับ
สามารถโทรมาสอบถามได้โดยตรงเนาะ
ครับ
โอเคครับผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปไล่เรียง วัวแต่ละตัวลักษณะวิธีการเลี้ยงวัวผู้ชมกันครับ ตอนนี้ให้วัวกินอะไรอยู่ครับนี่
อาอาหารเสริมครับ
อันนี้ผู้ชมครับ
ครับอาหารเสริม
อ๋อมีส่วนประกอบอะไรบ้างครับนี่
ก็ รำรำอ่อนครับรำอ่อน
ดัมออน
รำอ่อนแล้วก็แอนโนพลัส
แอนโนพลัสคืออะไรครับ
ครับ ตัวเสริมให้ วัวที่ขาดสารอาหารให้มันกระตุ้นนะครับกระตุ้นการตั้งท้องตั้งอะไร
อ๋อ อ๋อมีด้วยเหรอครับ
ครับครับ
อืมอันนี้เลี้ยงวัวมากี่ปีแล้วครับคุณอา
ก็ เลี้ยงมาสี่ห้าปีแล้วครับ
สี่ห้าปี
ครับ
อันแสดงว่าเพิ่งมาเลี้ยงใช่ไหมครับ
ครับครับ
ทำไมถึงได้มาเลี้ยงวัวครับ
ก็เป็นอาชีพเสริมอาชีพเสริมอย่างหนึ่ง
อาชีพเสริมอย่างหนึ่ง
ครับแล้วก็ได้ปุ๋ยได้อะไรก็
หลักๆก็ได้ปุ๋ย
ครับ
สองได้อะไรครับ
ได้ปุ๋ยได้ขายพอมีทุนบ้างครับ
อ๋อได้ขายพอมีทุนบ้าง
ครับ
เราเริ่มต้นจากวัวกี่ตัวครับคุณอา
เริ่มต้นเริ่มแรกก็วัวสองตัวครับ
สองตัว
ครับ
ตัวไหนครับ
ตัวตัวแม่พันธุ์ตัวใหญ่
อ๋อมีแม่พันธุ์อยู่ฝั่งนู้นใช่ไหมครับ
ครับเนี่ยแม่พันธุ์ตัวใหญ่
แม่พันธุ์ตัวใหญ่ตัวนู้น
ครับ
อันนี้คือ แม่คอกใช่ไหมครับ
ครับแม่โคก
เรามีวิธีการเลือก แม่พันธุ์วัวยังไงครับในความรู้สึกของเราฮะ
ก็ คือในความรู้สึกจริงๆไม่อยากได้โครงใหญ่หรอกครับเพราะว่าเวลามันผอมอ่ะมันจะเลี้ยงยาก
คือไม่ได้อยากไม่ได้ไม่อยากได้โครงใหญ่
ครับ นี่คือวัวหลวงครับวัวหลวงที่เขาทางการเขาให้มา
อ๋อตัวนี้เหรอครับ
ครับตัวใหญ่นี่
ตัวใหญ่นี่คือวัวหลวงที่ทางการให้มา
ครับครับ
ของฟรีใช่ไหม
ครับครับ
อ๋อทำไมถึงได้ครับคุณอา
ก็ในหมู่บ้านเขาจะให้ ตัวหนึ่ง
อ๋อ
พอดีผู้ใหญ่เขาเลือกเลือกได้ก็ครับก็
อ๋อ ก็ <laughs> เลยได้เรา
ครับคัดหนึ่งในนั้นก็ได้เรา
อ๋อ ครับผมอ๋อสาเหตุที่เรา คือใจเราไม่อยากได้วัวโครงใหญ่เพราะว่ามันมันผอม
ครับ ผมเลี้ยงยาก
เลี้ยงยาก
ครับ
แสดงว่าไอตัวที่เล็กๆนี่คือวัวที่เราซื้อมา
ครับอันนี้อันนี้วัวน้องสาวอันนั้นอันนั้นวัวซื้อมาครับ
อืม แสดงว่าวัวซื้อมานี่ก็คือต้องมีลักษณะอย่างนี้เลย
ครับประมาณนี้แหละครับประมาณ
คือนี่คือที่เราอยากได้คือต้องเป็นลักษณะอย่างนี้
ครับประมาณนี้เลยครับ
เพราะว่า อะไรครับถึงได้
เลี้ยงเลี้ยงง่าย
เลี้ยงง่าย
ครับแล้วก็มันทนร้อน
มันทนร้อนอ๋อ
ครับ คือในสภาวะบ้านเราเนาะมันร้อนจัดแล้วก็อาหารก็มีแต่อาหาร ไม่ค่อยมีประโยชน์อ่ะ <laughs> คือ
<laughs>
คือหญ้าเยอะอะไรมันปลูกยาก
ครับผมอืม
ครับพอแล้ง ครับก็พยายามมาหาอาหารเสริมมาช่วยเอา
โอ้เยี่ยมเลยนะผู้ชมครับ
ครับ
นี่คือแนวคิดนะผู้ชมครับแล้ว เลี้ยงวัวหนึ่งตัวเนี่ยลงทุนประมาณสักกี่บาทครับคุณอา
ถ้าพูดไปนะการลงทุนนะมันก็มันก็เยอะอยู่แต่ว่ามันอยู่ที่เราจะปรับเปลี่ยน
อ๋ออย่างเช่นเราทำไงครับคุณอา
ครับ คือปลูกหญ้าเสริมมั่งอะไรเสริมมั่งนะครับ
ปลูกหญ้าเสริม
ปลูกหญ้าเสริมแล้วก็มีฟางมั่งอะไรมั่งครับ
อืม
ครับ
เราไม่เน้นหัวอาหารอย่างเดียว
ครับไม่เน้นหัว
แต่ว่าหัวอาหารต้องมี
ครับครับ
ทำไมต้องมีครับคุณอา
ก็ช่วงนี้อากาศมันแรงนะครับก็ยังว่าเลยถ้าปล่อยมากๆไปก็ ไม่รู้จะอิ่มหรือไม่อิ่มเนาะ
อ๋อใช่ใช่เนาะเราคิดว่าเราปล่อยวัวไปมันกินอิ่มแน่แต่บางทีมันอาจจะไม่อิ่มก็ได้แต่ว่าตอนเย็นมาสำคัญเลยเวลาวัวเข้าคอกมาต้องมีอะไรรอเขา
<laughs> ครับ ครับ ครับครับ
ถูกต้องไหมครับ
ครับหนึ่งการไล่คอกเข้าคอกก็ง่ายครับ
อ๋อ
ครับมันเป็นสูตรเคล็ดลับนิดหนึ่ง
ทำไมถึงว่างั้นครับ
ก็ อาหารอาหารเวลาเราใส่ปุ๊บวัวมันจะเข้าคอกเลยเองเลยโดยอัตโนมัติเลยครับ
คือเมื่อก่อนเนี่ยเราไม่ได้มีอาหารให้วัว
ครับครับ
เข้าคอกยากมาก
เข้าคอกยาก เข้าคอกยากมากครับ
อืม แล้วพอเรามีอาหารปุ๊บ
ครับ
เป็นยังไงครับทีนี้
เหมือนเหมือนแรงจูงใจอ่ะ <laughs> ครับก็
โอ้ <laughs> ทำไมถึงว่างั้นครับคุณอา
มันมันง่ายต่อการไล่นะครับไล่ต้อนเข้าคอกง่ายต่อการไล่เข้าคอก
อ๋อ แสดงว่าถ้ามีหัวอาหารรอเนี่ยมันวิ่งมาเพื่อที่จะกินหัวอาหาร
ครับ ครับ
มันรู้ว่าได้กิน
ได้กินครับ
อ๋อ อันนี้ประสบการณ์ไหม
ก็ก็เรียนรู้ครับเรียนรู้ตาม YouTube ตามอะไรเนี่ยแหละครับก็เรียน
อ๋อเรียนรู้ตาม YouTube
ครับ
YouTube แสดงว่าต่อไปนี้นะครับถ้าใครอยากให้วัวเข้าคอกง่าย
ครับ
ต้องมีอาหารล่อ
ต้องมีอาหารโลกครับ
อ๋อถ้าไม่มีเลยมันก็ไม่อยากเข้า
ครับมันก็มันเหมือนกับ บังคับอ่ะ
อ๋อ
<laughs>
คือถ้าวัวเข้าคอกปุ๊บเขาก็ได้กินหัวอาหารถูกต้องไหมครับอ่า
ครับเขาได้อาหารเสริม
ครับผมอืม
ไอ้ตัวนี้ที่จริงซื้อมามันมันเป็นมาจากที่อื่นนะ ซื้อมาเพื่อศึกษาศึกษาโรค
โอ้ทำไมถึงว่างั้นครับขออนุญาตสอบถาม
ก็ ธรรมดาในโคกนี้จะจะไม่มีไอ้ lumpy skin เนาะ
ครับผม
แต่ผมซื้อมาเพื่อศึกษาศึก
ศึกษาว่า
ศึกษาดูว่า ไอ้โรค lumpy skin เนี่ยมันเป็นยังไง
อ่าแล้วคุณอามีความเอาแค่ความคิดของเรานะ
ครับครับ
ว่าอาจจะไม่ถูกหรือผิดก็ได้แต่ขอขออนุญาตฟังหน่อยครับเป็นยังไงครับ
ครับ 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 ตอนซื้อมาเขาฉีดยาฉีดอะไรมาเรียบร้อยแล้วเนาะ
ครับผม
ก็วัวมันท้องด้วยเขาเขาขายให้ถูกๆเขาบอกว่า เลี้ยงไม่ไหวแล้ว เราก็เอามาเลี้ยงดูตอนนี้ตอนนี้มันท้องห้าเดือนกว่าแล้วนะ
ครับผม อ๋อ
เนี่ยตัวเนี้ยครับ แต่ตะปูตะปามันยังไม่หายมันเริ่มเริ่มหายแล้ว
ที่เราซื้อมาศึกษาดูคือว่าศึกษายังไงครับคุณอา
ศึกศึกษาไอ้พวกโรคพวกนี้นะครับ
แล้วมันเป็นยังไงบ้างครับนั้น
ก็ ก็ดูแล้วไม่น่ากลัวอย่างที่คิดนะ
ทำไมถึงว่างั้นครับคุณอา
ถ้าถ้าเราดูแลดีๆนะ
อ่าอย่างเช่นถ้าเริ่มต้นทำเป็นอาการเนี่ยถ้าเป็นตุ่มนี้เราต้องทำไงบ้าง
ครับ ครับ คือ
ในในความรู้สึกเรานะ
คือหนึ่งไอ้ยายาสีม่วงนะครับ
อย่าป้ายอ่ะ
ยาป้ายยาป้ายสีม่วงแต่ก่อนก็ฉีดประจำนะครับ
อืม
ตอนนั้น
ครับผม
คือเขาฉีดยาฉีดอะไรมาแล้วล่ะ
ครับ
แต่เราก็แค่มามามาดูในเบื้องต้นก่อนว่ามันมันเป็นยังไง
ครับ
ก็อยากจะรู้
อืม
อยากจะรู้ว่าไอ้โรคเนี้ยมันมันจะติดต่อกันไหมอะไรยังไงนะครับ
อ่า ครับ
นั่นแหละก็เลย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 เอามาทดลองดู
อ่า
เพื่อศึกษา
แล้วพอพองี้แล้วเป็นไงบ้างครับนี่
ก็ก็อาการเขาดีขึ้นกินหญ้าได้ตามปกติครับ
คุณอาให้กินอะไรบ้างแล้วฉีดไงบ้างทำทำไงบ้าง
ก็ ก็ ก็ให้กินอาหารปกตินั่นแหละครับก็มีแต่อาหารเสริมอะไรธรรมดา ก็ตอนเช้ามาก็จะจะเช็ดเช็ดเช็ดให้เขาหน่อย
เช็ดตรงที่เป็นแผล
ครับเช็ดตามตัวนั่นครับ
เอาอะไรเช็ดครับคุณอา
ก็ก็น้ำธรรมดากับใบใบสาบเสือนะครับ
น้ำธรรมดาใบสาบเสือ
ครับปนปนกันแล้วก็ขยี้ขี้แล้วก็มาเช็ด
อืม
ถ้าว่างก็มาเช็ดปกติ ถ้าว่างจากงานมาก็เช็ดเนาะ
อ๋อแสดงว่าวัวที่เป็นโรค
<laughs>
lumpy skin นี้ไม่น่ากลัวอย่างที่คิด
ไม่น่ากลัวอย่างที่คิดครับถ้าได้ฉีดได้อะไรดูแลมันดี
คุณนะ อ๋อคือคือจำเป็นต้องฉีดยาอยู่เหมือนกันแต่ก็ต้องมียาสมุนไพรควบคู่กันไป
ๆครับ ใช่ใช่
อ๋อแสดงว่าตอนนี้ถ้าเป็นโรค lumpy skin ไม่กลัวแล้ว
ไม่กลัวไม่กลัว
อ๋อโอเคครับผู้ชมครับแสดงว่าตัวนี้รอดแล้ว
ครับ รอดแล้วครับ
ท้องแล้ว
ครับ
ท้องกี่เดือนแล้วครับ
ท้องห้าเดือนแล้วครับ
ท้องห้าเดือนนะครับผู้ชมโอ้โอเคครับผู้ชมครับ
ครับครับ ครับ
อันนี้คือพื้นที่ที่เราตั้งใจจะทำอย่างนี้เลยใช่ไหมครับ
ครับก็
อืม
ก็กำลังกำลังทำอยู่
กำลังปั้นใช่ไหม
<laughs> กำลังปั้นให้มันเกิด
กำลังปั้น
ครับก็ทุนน้อยเนาะ
อืม ทุนน้อย
ทุนน้อยค่อยๆเป็นค่อยๆไป
ไม่ต้องรีบใช่ไหมครับ
ครับไม่ต้องรีบการสร้างชีวิตไม่ต้องรีบ
อืม โอ้ผู้ชมครับการสร้างชีวิตไม่ต้องรีบทำไมถึงว่างั้นครับคุณอา
ก็ ถ้าเรารีบนะ ถ้าล้มก็ล้มเจ็บเลยแหละ
อ
ครับ
ืมเอ๊ะคำพูดนี้คมคายมากเลยผู้ชมครับ
<laughs>
ถ้าเรารีบนะผู้ชมครับเวลาล้มมันล้มเจ็บเนาะแต่ถ้าเราค่อยๆเดินเนี่ยถึงมันล้มมันยังทรงตัวได้ใช่ไหม
ครับ ครับ ใช่ใช่
คุณอาจบอะไรมาครับนี่
ไม่ก็จบมสามธรรมดาเลยแหละครับ
โอ้แต่แนวคิดดีมากเลยเนาะ
<laughs>
สิ่งสิ่งคำพูดเหล่านี้นะครับแนวคิดนี้มันจะส่งผลกับลูกกับหลานเลยนะคุณผู้ชมเพราะว่าผู้ปกครองเป็นอย่างนี้นะลูกหลานจะต้องได้ได้จากคุณพ่อมาเยอะเหมือนกันนะผู้ชมครับอันนี้เป็นพื้นที่เราทำเกษตรอันนี้คือโรงฟาง
ครับ ครับ ครับครับ โรงฟาร์มครับ
เมื่อปีที่แล้วฟางกี่ก้อนครับคุณอา
ปีที่แล้วใส่ไว้ร้อยก้อนครับ
พอไหมครับ
ก็พอพออยู่
พอ
ครับ
ตอนนี้ได้กี่ร้อยก้อนครับ
อันนี้ได้ได้ได้ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบก้อนแต่ก็เหลือคือหญ้า
ครับ
หญ้ามูลาโต้ครับ
หญ้ามูลาโต้
ครับ
ข้อดีของหญ้านี้คือ
ครับทนทนร้อนครับ
ทนร้อน
ครับแต่ก็ไว
แต่กอไว
ครับ แต่ก็ช่วงแรกๆก็ ต้องช่วยรถเขาหน่อย
อ๋อช่วงแรกเราก็ต้องช่วยช่วยรดน้ำให้เขารอดก่อนใช่ไหมครับ แต่ว่าพอเขารอดเสร็จแล้วเนี่ยมันจะอยู่ตัวของมันเองถูกต้องไหมครับ
ครับ
อันนี้เพิ่งหัดปลูกเลยใช่ไหม
ครับเพิ่งเพิ่งหัดปลูกเพิ่งลองครับ
อ๋ออะไรทำให้เรามาทำเกษตรงี้ครับน้อง
ก็ อยากช่วยแบบแบ่งเบาภาระ
อ๋อเนี่ยผู้ชมครับ
จะได้ไม่ พ่อจะได้ไม่ต้องทำงานเยอะ
เนี่ยผู้ชมครับดูหน้าหน่อยครับเนี่ยอยากช่วยอะไรนะ
แบ่งเบาภาระครับจะได้มีเงินทุนหมุนเวียนในการทำอาชีพอาชีพหลัก
อ๋อ อืม อืมโอเคครับผู้ชมครับแต่ว่ากำลังภูมิใจกับสิ่งที่พ่อพาทำใช่ไหม
ครับ
อ่าโอเคครับผู้ชมครับอันนี้คือหญ้าที่เราไม่ค่อยได้ยินชื่อนะ
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพอมันโตเดี๋ยวคุณอาจะมาดูนะ
ครับ
ว่าเราซื้อมาเท่าไหร่ยังไง
เออซื้อมาจากขอนแก่นก็ ตอนนั้นสามกิโลสามร้อยครับ
สามกิโลสามร้อย กิโลละร้อย
ครับ
ถูกต้องไหมครับ
ค่าขนส่งอีก
ค่าขนส่งอีก <laughs> อ่าโอเคครับผู้ชมครับ
ครับ
สุดท้ายนี้นะครับก็อยากให้ฝากข้อคิดดีๆถึงคนที่อยากจะเลี้ยงวัวเหมือนกับเราครับต้องทำไงบ้างครับ
ครับ หนึ่งสถานที่ครับ คอกเราต้องมีเนาะ ใจใจต้องมาก่อน
ใจมาก่อนอันดับแรก
<laughs> ใจมาอันดับแรก การเตรียมพร้อมนะครับการเตรียมพร้อมก็คอก
ครับผม
และสถานที่ปลูกหญ้าก็ควรมีบ้างนะครับ
อืม
คือไม่ต้องมีทุนเยอะหรอก
ครับผม
ครับค่อยเป็นค่อยไปเราเริ่มจากน้อยๆ
ครับผม
ครับ อย่าเห็นว่าเขาใส่อาหารโตก็วิ่งตามเขาก็มันมันไม่ทันเขา
เจ๊ง <laughs>
<laughs> นะครับต้องสู้ต้องสู้ต้องขยันหมั่นเพียรดูแลดูแลมัน
ครับผม โอเค ครับผม
ฉีดฉีดวัคซีนให้บ่อยๆ
อ๋อ
ฉีดยาบ่อย
ฉีดวัคซีนพวกยาอะไรครับนะ
ๆพวกไอ้กันปากเปื่อยเท้าเปื่อยนะครับก็ประจำปีก็ฉีดทุกปีนั่นแหละ
อ๋อก็ถ้า
ครับทางหลวงเขาก็ให้มาเราก็รับวัคซีนนั้นไปก็มียาถ่ายพยาธิยาอะไรมั่งมาเสริม
อ๋อ ครับผม
ครับก็นั่นแหละก็ก็ใจดูแลมันหน่อยแหละครับ
อ๋อ ครับผมโอเคครับผู้ชมครับ
ครับ ครับ
สุดท้ายนี้ก็ขอให้ผู้ชมมีความสุขกับการรับชมเจอกันคอกหน้าครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ